ครับนี่ หุย ห่อผักจักหน่อยครับ กินข้าวแลงครับผม จ้ำกับแจ่วครับนี่แจ่วขี้เพี้ย อืม บ้า หวานต่วยเลย อืม ครับข้าวเหนียวอ่อนๆครับ <coughs> จะค่ำกว่าหน้า คันแท่หน้า หกหกมึงนี่ จำกับแจ่วครับ อือหือ บ่มีผักครับผักเบิด ซิม นี่เสือสะดุ้งไฟ บ้า ตอนงามๆเลยครับ <coughs> มักเกลือครับ ผงนัวครับ ไม่ต้องใส่หยังหลาย มันจะเสียรสชาตินะครับ ให้มันได้กินเนื้อกินอายของเนื้อครับนี่ โอ้ย อือหือ มาครับ <coughs> คนนอนดึก ยังฟ้องหายกันเด้อ มากินอ่างอีกแล้ว เมื่อคืนนี่ก็ย่างควาย มื้อนี้ จุเนื้อ อาจสิมืดจักหน่อยนะครับแสงมันบ่พอปานใด อาจสิปรับขึ้นหลายครับอย่างมัน ผีหลอกโพด แจ่วข้นๆนะครับกับใส่มันพร้อม อืม อืม เอิกบักพร้าว แซ่บครับ แจ่วก็แซ่บแซ่บครับ ฮะ อย่างนี้ครับมัน อย่างเสือ อาจจะเครื่องหัวนะครับ เพราะอยากให้พี่น้องเห็นอันนี้ <coughs> พวกอาหารนะครับ อืม มาเด้อ พยายามมากินมากินนำกันครับ มาหาผมได้เลย เดี๋ยวเฮ็ดสู่กิน ขอเนี้ยขึ้นไว้นี่ดีวะ <coughs> ฮ้อน จำลงไปครับ บอกว่าอืม เสียแต่บ่มีผัก ผมบ่รู้ว่ากล้องมันโฟกัสหม้องใดนะครับนี่ เข้าบายตับ <coughs> เพราะผมตั้งเป็น แมนนวลครับบ่ได้ตั้งออโต้ ตับกับ นี่ครับตับกับเสือบายเข่า โอ้ย มาครับมามามากินนำกันครับ จำมันผักคุยแก้วโอ้ อืม หวานหอม